เฮ้ยกลางป่ากลางเขาแบบเนี้ยทำไมเราต้องมานั่งแบบนี้ด้วยอะพี่เจ
ไม่ไม่รู้อ่ะ
ก็เราแบบว่ามาตั้งแคมป์ไงแบบชิลๆพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
พักผ่อนอะไรครั้งที่แล้วบอกว่าจะพาเรามาดูผี
อ๋อไหนบอกว่าเมืองนี้มันมีเรื่องเล่าไง
อ่าอยากจะฟังจริงๆใช่ไหม
ใช่เล่าได้เลย
ระวังนะระวังแบบเก็บกองไฟนะ
ไฟจริงใช่ไหมอะ
ไฟจริงนะไฟจริง
โอ
ไหนล้องเล่าดิคือเรื่องราวมันเป็นยังไงอะ
อืม คือมันมีเรื่องมันมีสถานรกร้างอยู่ที่หนึ่งอะมันเป็นเหมืองเก่ามีอายุแบบนานแล้วล่ะ
อ่า
คือเหมืองเนี้ยทุกวันเนี้ยเขาปล่อยให้รกร้างมาแล้ว
ทำไมอะ
คือเรื่องมันเกิดขึ้นว่าเหมืองเนี้ยมันเป็นเหมืองที่แบบเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านเลยมันมีสงครามเกิดขึ้นใช่ไหม
อืม
แล้วคราวเนี้ยเขาแบบได้จับหญิงสาวคนหนึ่งใช่ไหมเข้าไปขังในเหมืองนั้นอะขังแบบกักขังไว้ไม่ให้ออกไปไหนอะ
โอ้เหมือนพิธีกรรมโบราณเหรอ
เหมือนที่เรา เหมือนที่เราโดนจับมาเป็นทาสในแก๊งเลย
แล้วเหมือนเขาทนแบบไม่ไหวอ่ะเขาก็แบบต้องสิ้นลมไปกันไปอ่ะทีละคนทีละคนสองคนอะไรเงี้ยจนแบบสงครามมันจบอ่ะแล้วเหมืองอันเนี้ยมันก็มันก็ไม่มีคนมาใช้งานชาวบ้านแบบที่อยู่รอดหรือว่าที่ยังอยู่กันอะไรเงี้ยเขาก็กลับเหมือนแบบหางานทำอ่ะสิ่งที่เขาคิดได้เขาแบบเออมาทำงานที่เหมืองมาขุดแร่ขุดเพชรขุดทองไปขายไปขายอะไรเงี้ยขุดไปอยู่ช็อตหนึ่งแล้วมีคนมากระซิบข้างหูว่าแบบช่วยด้วยช่วยด้วย
ผีผีสิงแน่
เขาก็แบบสันนิษฐานว่าเป็นลมหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งเราอยู่ข้างในลึกลึกในถ้ำอะมันไม่มีอากาศแบบไม่มีลมที่จะพัดผ่านที่แรงอะไรขนาดเนี้ยนะเพราะมันเป็นแบบถ้ำตันไง
ๆแล้วยังไงต่อ
แล้วสุดท้ายแบบพนักงานกลุ่มชุดสุดท้ายก็เข้าไปทำงานปกติเลยครับเหมือนเดิมทุกอย่างแต่เจอผู้หญิงยืนหันหลังแล้วถูกโซ่ตรวนไว้กับเท้า
<gasps>
แล้วหันมาวิ่งไล่พวกเขา
อ่าน่ากลัวเจเจเราไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอ่ะน่ากลัว
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าถ้ำนั้นมันก็คงอยู่ห่างจากเราแหละมันเป็นเรื่องโหเมื่อตั้งแต่สมัยสงครามโลกแล้วทุกวันนี้เนี่ยพวกเรามันก็มีบ้านมีช่องมีเมืองอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะไม่ต้องกลัว
โอ้ เออไม่ใช่ครับ
อืม ฮะ
ถ้ำนั้นอยู่ไม่ไกลอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ที่ไหนคะ
เนี่ยข้างหลังเรานี่แหละ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่นะแล้วเรามาทำอะไรกันที่นี่มันหลอนไม่ใช่หรอไม่เอาแล้วอืม
แต่มันปิดนี่มันเปิดไม่ได้แล้วเขาไม่ให้คนเข้าเปิดยังไงอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
มันเปิดไม่ได้
เน็กไปจัดการดิ
คุณลองไปเคาะประตู คุณลองไปเคาะประตูดู
ทำอะไรกันอะ เอาจริงเหรอ
นั่นน่ะดิอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย โอ้ย
ถามจริง
เข้าได้เลยฮะ
โอ้โห
เอาได้แล้ว
มันเป็นการบุกรุกหรือเปล่าวะ
ใช่
ครับบุกรุกที่ใครอ่ะ มันก็ขึ้นชื่ออยู่เนี่ย
ที่ ที่เขา
ว่าเหมืองร้างอ่ะ
โอ
คือเราจะบอกว่าใครจะเข้าก็เข้าเหอะเราไม่เข้าแล้วกัน
้ ไม่อยากเข้าอ่ะ
เหมืองร้างก็คือเหมืองสะอาดครับ
โอเคเข้าใจแล้วแต่ก็เข้าไปคนแรกเลย
เดี๋ยวเฝ้ารถให้ไปก่อนเลย
แหมพี่เอ
โอ้โห
พี่เอก็กลัวใช่ปะล่ะ
แถวนี้โจรมันเยอะอยู่ในป่ากลางป่ากลางเขาไงเดี๋ยวโดนขโมยของ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเจเจอยู่เป็นเพื่อนพี่เอง
อะไรเราต้องเข้าไปตามที่บอสสั่งดิ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดินนำให้
เออ พี่เจเจไม่ต้องกลัวหรอกอย่างบอสอ่ะเขาไม่กลัวผีไม่กลัวอะไรทั้งนั้นถ้าเราเข้าไปบอสก็ต้องปกป้องพวกเราอยู่แล้วถือซะว่าเรามาทดสอบความกล้าแล้วก็กระชับมิตรกับพวกพี่ๆเขาไง
ก็พูดอีกก็ถูกอีก
เออก็ได้เข้าไปแป๊บเดียวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมเฝ้าเป็นคนอาสาเฝ้าเต็นท์เองครับเพราะว่าผมเคยเข้าไปแล้วพวกคุณขอเที่ยวกันสนุกนะครับ
โอ้มันเป็นการท่องเที่ยวเหรอเนี่ย
ใช่ครับลองอะไรค้นพบอะไรใหม่
โอเคโอเค
ไม่ ไม่ใช่ว่ากลัวน้อง
ๆอ้าวไม่ได้กลัวครับผมเคยไปมาแล้ว
อ่ะไปก็ไปเนาะพีพี
เออพี่พีไม่กลัวอยู่แล้วพี่พีหลับตาปีเดินได้
อ่าทุกคนพร้อมนะครับ
ค่ะ
ไม่พร้อมได้เหรอ
โอเคก็ต้องพร้อมอะ
มืดจัง
ไปเข้าแบบ
กลัว
พี่พีกลัวกลัวมากมากโอ้ยในถ้ำอย่างมืดเลยอะ
บอสเดินดีๆเดินนำไปดีๆดิทำไมต้องหันหลังด้วยอ่ะกลัวใช่ป่ะ
แต่เขากลัวกัน
นั่นน่ะดิบอสกลัวพี่เจเจช้าๆหน่อยกลัวในนี้เหมือนมีค้างคาวเลยอะ
เสียงอะไร
แล้วทำไม
มันมีอยู่แล้วแหละ
แล้วทำไม
เอาบอ
ผม
ยิ่งเดิน
สนำดิ
แค่รู้สึกไปเอง
มันยิ่งมืดอะ
รู้สึกอะไรอ่ะ
อ่ะอย่าให้พี่พีนำดิ
แค่รู้สึกว่าเหมือนมีคนมอง พี่ๆอย่าวิ่งสิ
ทุกคนมันน่ากลัวเรากลับกันเถอะนะ
จะกลับไปไหนมานี่แล้ว
โอเค
อ่ะ
บอสไม่กลัวเลยเหรอ
โอ้
จะกลัวทำไมครับ
บอสใจกล้ามากเลยเนาะ
บอสนำดิ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย มีรูปปั้นอ่ะแต่พวกเราสองคนลองเดินไปดูนะ
รูปปั้นเนาะ
ใช่
พีพี
อ๋อ
ไปด้วยกันดิ
โอโอเค
ฉันกลัวรูปปั้นอะไรอ่ะทำไมรูปปั้นมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยว ไม่มันมัน เป็นรูปร่างเหมือนผู้หญิงเลย
เอาไปแตะดิรูปปั้นจริงเปล่า
มันของปลอมแหละมันทำอะไรไม่ได้หรอกขยับไม่ได้สักนิด
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจเจ เจเจ เจเจกลัว
เขาไปไหนกันหมดแล้ววะ พี่พี
โอ้ เขาทิ้งเรา
เฮ้ยดูเหมือนว่ารูปปั้นมันจะไม่ตามมาแล้วอะข้างหน้ามันน่าจะเป็นทางออกหรือเปล่าอะ
เหมือนจะหลง
คือเขาวิ่งไปไหนกันน่ะ
โอเค
แล้วเราเดินไปข้างหน้าดีกว่าเผื่อมันจะเป็น
รอรอก่อนรอหน่อยสิ ช่วยด้วย
เฮ้ยมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้ว
น่ากลัวบอสทิ้งหนูทำไมพี่พี่ทิ้งหนูทำไม
เมื่อเมื่อกี้อะไรอ่ะ
ประตูเร็วประตู
ผีตัวเห็น
ผมเห็นผมเห็น
มีมันไม่มี
ไม่มีก็เหี้ยแล้วพี่
เพิ่งเห็นเองอ่ะ
จริงจริง
มึงเป็นผีที่กลัวผีเหรอ
จริงจริง
มึงจะบ้า
เหี้ย
เร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยจริงจริง
จริงจริงพี่จริง
ไหน
อะไรอ่ะ
มึงต้องไปเป็นผีไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงกลัวผี
ไม่มันลงมันลงผีก็ผีก็ผีอ่ะกลัวเหมือนกันอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยโคตรเหี้ย
อะไรอ่ะไอ้เหี้ย
กลัวผี
มันไม่มีอ่ะไม่มีอะไรเลย
มันอยู่ตรงนี้ตอนเนี้ยตอนแรกพวกผมเดินมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ยกมือแล้วพี่
อะไรกันโต
เออเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
กูยังตกใจเลย
ข้างในเหี้ยอะไรพี่ข้างหน้า
ไหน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 
ไอ้ข้างหลังไอ้เหี้ยข้างหลังไอ้เหี้ยข้างหลังข้างหลังเมื่อกี้ข้างหลัง
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยแพ้มาเมื่อกี้
ตกลงมันหน้าหรือมันหลังเนี่ย
เมื่อกี้มาข้างหลัง
เหี้ยเลยวะเนี่ย
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันจะกระพริบกระพริบป่ะมันจะกระพริบ
อะไรวะนี่กูออกไม่ได้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยกูกูหัดกูหัดเข้าแพ้กูหัดก็ไม่เจออะไรแล้ว
ตอนนี้คือ
ไม่รู้เหมือนกันนะผีแบบ
อีกเหรอเออแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วนะ
ชิบหายแล้วทางตันชิบหายแล้ว
ออกไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ทำยังไงดีพี่เจเจ
มึงอย่าบอกนะ
ไม่รู้อ่ะ
พล็อตหนังนี่มึงจะแบบปึ๊กหมาเลยว่า
เฮ้ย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 พี่อะไรวะ
ไอ้เหี้ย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 กูหัดเข้าแบกแล้วกูหัดหน้าเข้า
ออกไม่ได้เห็นไหมข้างหน้าน่ะมาแล้วไอ้เหี้ย
พี่พี่
พี่ไปไหนเนี่ย
ผมบอกแล้วผมไม่ได้ตาฝาดที่แรก
มันน่ากลัว ผีอีกพี่
เหี้ยโคตรตกใจอ่ะ
ไม่กลัวเว้ย
พี่พี่ไปไปกับเราสองคนไป
เฮ้ยเหี้ยหลอนนะเฮ้ย
มาแล้ว
ผีเข้า
ทำไมอยู่ดีๆก็เป็นแบบนี้
เออกูกลัวจะฉี่แตกกูกลัวจะฉี่แตกอ้าวเหี้ยผีผีตายปะเนี่ยไอ้เหี้ยประตู
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยประตูมันล็อก
ผมตกใจ
พี่โออยู่ไหนอ่ะพี่โอไม่ได้อยู่หน้าประตูหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอริโอเปิดประตูให้กูหน่อยริโอ
พี่โอ
เลี้ยว
พี่เหรอ
พี่โอ
ใครก็ได้มาประตูที
A few moments later.
เฮ้ยรอด้วยดิ
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นนะพวกพี่พี่
แล้วเร็วพี่พีรีบไปกับเพื่อนเกาะกลุ่มไว้
ได้ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
พี่ทำไมเขาล่วงกันอ่ะ
เพิ่งคืออย่าเพิ่งเข้าไปเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
ตาย
ละนี่
เอาไงดีอะพี่
ทรงแล้วเป็นแก๊สพิษว่ะ
เฮ้ยเอามาแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
มึงต้องใส่หน้ากากมึงต้องใส่หน้ากากมีหน้ากากกันได้ไหมมีหน้ากากกันอยู่ไหม
มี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 
ใส่แล้วหนูใส่แล้วแล้วเราทำอะไรกันอ่ะ
คือเราต้องไปลุยล่าท้าผีแล้วของจริงแล้วเนี้ย
มันเป็นแก๊สพิษทุกคนใส่หน้ากากก่อนเป็นแก๊สพิษ
ใส่หน้ากากใส่หน้ากาก
ใส่แล้วใส่แล้ว
เพิ่งเพิ่งขอดูแผนที่ก่อนดูแผนที่
แป๊บนึงลีโอแป๊บนึง
พี่มันน่ากลัวแล้วนะ
คือน้องมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ด้านซ้ายผมไปมาแล้วอ่ะมัน
เจอใช่ไหมเราลองตรงไป
เจอเลยผมไปกับมาไอโฟ
เกาะกลุ่มไว้นะมึงเกาะกลุ่มไว้เด้อ
พี่อะไร
อะไรเยี่ยวมึงเจออะไร
เออพี่กรีดอะไรอ่ะ
พี่ไม่ได้กรีด
คือไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะใครกรีดอ่ะ
พี่เจเจกรีด
ไม่ใช่หนูเฮ้ยมันมืดอ่ะมันมืดมันมืดอ่ะอยู่ดีๆมันก็มืดอ่ะ
มืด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 
น้ำตาจะไหลแล้วนะ
เกาะกลุ่มไว้
ไอ้นี่กตี้ขอจับมือได้ไหม
เกาะกลุ่มไว้แอคโคไปไหนอะ
เฮียรอด้วย
เฮ้ย
เอาแล้วไง
ไอ้เหี้ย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 ไอ้เหี้ย
เอาแล้วไงกูโดนแล้วเอาแล้วไงไอ้เหี้ยมึงโดนผีจีพีเอสหลอกแล้วเนี่ย
เหี้ยแล้วกูโดนจีพีเอสหลอก
ไม่เอาแล้วตาแข็งแล้ว
เดี๋ยวโทรศัพท์ก็ดังไม่พัก
ทีเนี้ยขวาตันใช่ไหมไหนๆก็มาแล้วเอาให้สุดไป
เฮ้ยทำไมมืดขนาดเนี้ย
พี่เจอของดีแล้วว่ะ
มองไม่เห็นน่ะ
มองไม่เห็นเหมือนกัน
พี่เจอของดีแล้วดิ
ไม่มึงอย่าเพิ่งพูดว่าเจอของดีมึงบอกให้น้องอะไปซื้อเปแล้วเอานี้ออกจากถ้ำ
เองไปซื้อเปหน่อยเองไปซื้อเปมาช่วยนิกหน่อยนิกอยู่ในถ้ำ
ฮัลโหลมีใครอยู่แถวนี้ไหมไม่ได้ใครก็ได้ช่วยด้วย
ฮัลโหล
พี่เยี่ยวช่วยด้วย
อยู่ไหนอะเรา
พี่เยี่ยว
อยู่ไหนอะ
กูไม่รู้
พี่พีโทรมา
อยู่คนเดียว
พี่ส่งส่ง จี พี เอส มาส่ง จี พี เอส มา
เมื่อกี้มันอะไรอะน้ำหนูน้ำตาจะไหลแล้วนะไม่กล้ามองอะหันหน้ามาวันหนังก่อน
พี่พี
มาแล้ว
มาแล้ว
น้ำตาจะไหลแวบมาหลังเลยอะ
เอาแล้วไง
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มองบอกเลยนะไม่กล้ามองเมื่อกี้
โอเคนะเดี๋ยวนับนะนับหนึ่งถึงสามนะ
แล้วสับไปเลยนะ
แล้วสับโดดเลยนะ
แต่เจเจไม่นำ
หนึ่ง
อยากออกก่อนไม่ไหวแล้ว
หนึ่ง
สับไป
รอด้วยรอด้วย
ไป
ไปแล้ว
สับแล้วใครเขาโทรมาอีกแล้ววะไอ้เหี้ยกูรับสายอย่างกับนักธุรกิจแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งรับเพื่อนวิ่งก่อน
เอาเร็วพี่เร็วเร็ว
ไปก่อนแล้วล่ะไปก่อนแล้วล่ะ
รอด้วยรอ
หายอีกแล้ววิ่งวิ่ง
เออพี่เร็ว ไอ้เหี้ยเลี้ยวขวา
เอ้ยเรา
ขวา
รอหน่อย
มีเสียงหัวข้างหลังด้วย
พี่เราทิ้งหนูนะอย่าทิ้งหนูพี่อย่าทิ้งหนู
เบรกเบรกพักหายใจแป๊บนึงได้ไหมอะ
เลี้ยว
ไม่เอาไม่เบรก
กูไม่อยากหันหลัง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเองอยู่ไหนอะเองเจอศพยัง เองขวาสุดแล้วเองก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายไปอะ
หมอหมอหมอ
หมอตกใจหมดเลย
หมอกลัวผีเหมือนกัน
หมอตกใจหมดเลย
อุ้ยหมอ
ช่วยด้วย
อุ้ยหมอ
หมอช่วยน้องผมหน่อยหมอ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างในอยู่ข้างในครับอยู่ข้างใน
แต่หมอไปคนเดียวได้ใช่ไหมคะ
มาท้าพิสูจน์อะไรที่นี่
อุ้ยเสียงเพลง
หมอมันมีจริงหมอ
ได้ยินเสียงเพลงไว้
หมอเร็วหมอผมอยากออกแล้ว
เร็วหมอ หมอเร็วหมอมันใกล้แล้ว
ใกล้จะเป็นลายต่อไปที่อยู่ตรงนี้แล้วพอหมอใกล้จะหมดทุกหลอดบอกไว้แค่นี้
หมอนำออกเลยค่ะเราไป
หมอไป
หมอนำหมอนำ
หมอสับ
วิ่งหมอวิ่ง
หมอวิ่งชนวิ่งชน
หมอหายหมอ
ไอ้หมอหายหมอหาย
โอ้ยชีวิต
ไอ้เหี้ย
ไป
ไอ้เหี้ยไปก่อนไอ้เหี้ยทิ้งหมอไปก่อน
หมอครับผมขอโทษ
หมอ
ไปก่อนเร็ว
ไม่ไม่ช่วยหมอก่อนหมอหมอหายแล้วอ่ะ
หมอครับผมขอโทษ
หมอขอโทษ
เร็ว
ไอ้เหี้ยวิ่งกันจากไวเร็วเฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราหายไปคน
เจเจ
เฮ้ยเออนี่ไงนี่ไงวิ่งวนอยู่นะใครวะวิ่งวนอยู่
โอ้เจเจ
ไม่ติดเสาอ่ะ
ไปเร็วไปเร็วเร็วไป
เร็ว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 
เร็ว
แล้วหมอแล้วพี่
ทิ้งหมอไปก่อน
หมอค่อยว่ากัน
เดี๋ยวไปตั้งสติก่อน
เฮ้ยมีเสียงเพลงตามมามีเสียงเพลงตามมา มีเสียงเพลงตามมา
เอาแก้วเอาคุยแก้ว
วิ่งในเสาไอ้เหี้ย
เฮ้ยทางออกแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยประตูไม่ปิดประตูไม่ปิด
เร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
ออกแล้วออกแล้ว ไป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 เอ้า
เดี๋ยว
ไปจากที่นี่กันเถอะ
เปิดประตู
เปิดประตูแล้วเปิดประตูเปิดประตู
มานี่มานี่
แต่คือตอนนี้
ประตู
มานี่
ช่วยด้วย ไม่เอาไม่อยู่แล้วช่วยด้วย หนูอยู่ที่ไหน ไม่รู้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ข้างหลังข้างหลังหันหลังหันหลังมา ไปวิ่งไปเลยวิ่งนำหน้าไปเลยวิ่งนำหน้าไปเลย อะไรอะไรอะไรวิ่งไปเมื่อกี้หลังอยู่วิ่งไป วิ่งไป วิ่งไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อันนี้หมออยู่ข้างในแล้วตอนนี้
ไปพี่เร็วกลับเถอะผมขอร้อง
ไอ้เออที่เขียนจัดอยู่หายเลย
เหมืองนี้เฮี้ยนจริง
อะไรอะเต็มแล้วเหรอ ไปแล้วลีโอหนีแล้ว แล้วไปพอดีเลยไปอยู่แล้วไปเร็วๆ ไปเอาแล้ว วิ่ง โอ้โห ปัง
จะเอาพวกเราไปหลอกกันไปแปลงร่างเป็นผีมาสองตัวเจอของจริงเข้าเป็นไง
โอ้โหผมโคตรกลัวเลยพี่ด้านในน่ากลัวกว่าพวกผมอีก
แล้วนี่เอาอะไรมาเนี่ย
ผมไม่ไหวละวันเนี้ย
ไม่ไหวแล้ว
แล้วนั่นคืออะไรผีเป็นอะไรอ่ะ
เขา
เกิดอาการช็อก
หิวข้าวหิวหิวข้าวรอในถ้ำนาน
เขาช็อกจากผีช็อกจากผีอีกตัวในใน
เดี๋ยวก่อนนะ
ผีกลัว
แต่เรื่องของเรื่องอ่ะคือบอสอ่ะกรีดดังคนเดียว
บอสกับพี่เยกรีดดังมาก
เขาเรียกว่ามันเป็นไม่มันเป็นการเตรียมเพื่อแบบว่าให้สถานการณ์ใช่ acting
ไม่ไอรอบแรกอ่ะเข้าใจว่าพี่เตรียมกันมาแต่รอบสองอ่ะเสียงพี่แหลมกว่าหนูอีกนะ
ไม่ไม่ acting acting เฉยเราจะได้บิวไงเวลาเราไปในนั้นเนี่ยจะได้บิวให้ตื่นเต้นน่ากลัว
ใช่ครับมากลัวกันผีเผื่อ
ไม่ไม่น่าใช่พี่
พี่กลับขึ้นไปอีกรอบดิบอสบอสด้วยอ่ะพี่เอกับบอสอ่ะขึ้นไปอีกรอบ
พอพอดีเพลียแล้วมืดมันมันเช้าไงมันเช้าแล้วมันเช้าแล้ว
โอ้ก็ไม่ไปแล้วอย่างงี้แล้วถ้ามืดอีกจะไปอีกปะ
อ่าน่าจะพักก่อนวันนี้เหนื่อยแล้วใช่
ผีที่ Family City นี่เขาเฮี้ยนมากเลยเนาะ
ดุมาก
แล้วคือคนอื่นเขาหายไปไหนกันหมดนะ
โดนผีจับกินหมดแล้ว
คือคือแต่ถ้าเอาจริงก็ไม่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 เท่าไหร่นะผีที่นี่เฉยๆนะ คือแบบเฉยๆมาก
ไม่ต้อง
ใช่หรอ
เก็บเต็นท์กันแทบไม่ทัน
ไม่ต้องพูด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนแต่ว่าเจเจว่าคนเราหายไปคนนึงป้าที่มาตอนแรกอะเจอาไปไหนอะ เจอาไปแล้วเจอาไม่ยอมมาล่าผีด้วยซ้ำอะพี่ทีก็ไม่มา
บอกบอกให้มันไปหาเพื่อนไม่รู้ไปหาประเทศไหนเนี่ย
โถ่เอ้ย
หายไปเลย
เฮ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเขามีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะบนเขาอะมีผีอยู่จริงๆด้วยอะ
อันนั้นน่าจะไม่เท่าไหร่ถ้าเราเจอเนี่ย
ไม่เอาแล้วเจเจจะไปล่าหรือเจเจจะไปดูไปคนเดียวเลยนะพี่พีไม่เอาแล้วพี่พีเหนื่อยพี่พีกลัวพี่พอ
ฉันก็ไม่เอาแล้วเหมือนกัน <laughs> พอก่อนไม่ไหวแล้ว
เท่ากับว่าฮาโลวีนนี้เนี่ยพฤษภาจุใจสุดๆไปเลยอ่ะ
เจอผีกันหนักมากไม่เอาแล้ว